ท่านชอบให้คนถือศีล ท่านบอกศีลเนี่ยเป็นบาทฐานแห่งสุคติ เป็นบาทฐานแห่งมนุษยโลก เป็นบาทฐานแห่งพระนิพพาน ก็คือเป็นฐานที่จะนำขึ้น นำจิตใจของตัวเองให้สูงขึ้นไปในภพภูมิที่สูงขึ้น ท่านบอก เนี่ยศีลนี่ทุกคนเกิดมามีในจิตในใจในตัวของเราทุกคนอยู่แล้ว ไม่ได้ไปวิ่งหาที่ไหน เพียงแต่ผู้ที่มีอยู่นั้นเขาไม่รู้ ก็อาศัยผู้ที่รู้อย่างเป็นพระอย่างครูบาอาจารย์หรือพระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้ชี้แนะ แนะนำให้ปฏิบัติอยู่ในหลักนี้ท่านบอก พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์องค์ไหนก็ตามตรัสรู้แล้วท่านก็สอนอยู่ในหลักของศีลห้านะเรื่องพื้นฐานของมนุษย์ มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติก็มาจากศีลห้าทั้งนั้นแหละ ที่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวรับรองไว้นะ สีเลนะสุขติงยันติ ผู้มีศีลย่อมเป็นสุข ย่อมมีความสุข สีเลนะโภคสัมปทา ผู้มีศีลย่อมมีทรัพย์ คำว่าทรัพย์นั่นคืออริยทรัพย์ภายในความดีในใจของเราเนี่ย ถ้าเรามีทรัพย์ภายในความดีในใจของเราแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ย มันจะบันดาลสิ่งที่อยู่ข้างนอกให้เกิดขึ้นมาตามแรงบุญที่เราได้สร้างมาได้ทำมา เช่นเดียวกันตรงกันข้ามนะ ถ้าสิ่งไม่ดีก็คือมันบันดาลมาจากกรรมไม่ดีก็คือความชั่ว ความไม่ดีที่เราเคยทำมาในอดีตถึงปัจจุบันแล้วก็ส่งผลมา กรรมอันไหนมันส่งผลมาทันกันก่อน มันก็แสดงผลสิ่งนั้นออกมาก่อน อย่างบางคนชาวบ้าน เขาบอกเขายากจน เขาบอกเขาไม่มีเงินไม่มีทรัพย์ที่จะถวาย ซื้อสิ่งของอันนั้นอันนี้มาถวาย เขาก็มาขอเมตตาหลวงปู่ชอบ เพื่ออยากให้เขารวย หลวงปู่ชอบท่านบอก เรื่องรวยนี่ผู้ใดก็ให้กันบ่ได้หรอก มันเป็นของที่ทำเอาเองในแต่ละคนนั่นนะ อย่างผู้ที่เขาเกิดมาในตระกูลที่เขามีความพร้อมในทางด้านทรัพย์สินอะไรทุกอย่าง เพราะเขาเคยทำของเขามาก่อนในอดีตท่านบอก มันก็เลยส่งผลนั้นให้เป็นผลบุญที่เขาได้มาเกิดในครอบครัวที่เขามีความสมบูรณ์ ท่านบอกถ้าบ่มีเงิน บ่มีทอง บ่มีสิ่งของที่จะมาทาน ก็ให้รักษาศีลท่านบอก รักษาข้อใดก็ได้ใน5ข้อเนี่ย ให้เอาอันใดอันหนึ่ง การรักษาศีลท่านบอกคือรักษาในสิ่งที่เราบ่มักนะ เราบ่มักเราบ่ชอบนะ เราไม่ชอบสิ่งไหนก็ให้รักษาสิ่งนั้น เพื่อไม่ให้สิ่งที่เราไม่ชอบนั้นมาเกิดกับตัวเราและผู้อื่นท่านบอก เราไม่ชอบให้ใครมาเบียดเบียนทำร้ายทุบตีฆ่าแกงเราเราก็อย่าไปเบียดเบียนทำร้ายทุบตีฆ่าแกงผู้อื่น เราไม่ชอบให้ใครมาลักขโมยสิ่งของของเราเราก็อย่าไปขโมยสิ่งของคนอื่น เราไม่ชอบให้ใครมาแย่งคนรักแย่งลูกแย่งเมียของเราไปแย่งผัวของเราไปแล้วก็อย่าไปแย่งของคนอื่นไปเบียดเบียนคนอื่นในเรื่องนี้นะ เราไม่ชอบให้ใครมาขี้ตั๋วโกหกหลอกลวงเราเราก็จะไปขี้ตั๋วโกหกหลอกลวงเขา เราไม่ชอบให้คนบ้าคน บ่มีสติมารบกวนมาทำร้ายเรา มาเบียดเบียนเราเราก็อย่าเป็นคนทำลายสติตัวเองด้วยความมัวเมา ไปทำลายผู้อื่นท่านบอก การรักษาศีลก็คือรักษาสิ่งที่ไม่ชอบ เราไม่ชอบสิ่งไหนผู้อื่นก็ไม่ชอบสิ่งนั้นเหมือนกันแม้กระทั่ง สัตว์เดรัจฉานน่ะ มันไม่ได้มีศีลมีอะไรท่านบอกมันก็ยังไม่ชอบให้ใคร มาฆ่ามาทำลายมัน อย่างไก่อย่างนกเนี่ยมันก็ยังไม่ชอบให้ใครมาขโมยลักเอา ไข่เอาลูกของมันไปนะตรงนี้ก็เหมือนกันแหละท่านบอก แต่ว่าแต่มนุษย์เราเลยเดรัจฉานมันก็ไม่ชอบเหมือนกันในสิ่งที่ใครจะต้องมา ทำร้ายมันเนี่ยมาเบียดเบียนมันเนี่ยคนเราก็ไม่ชอบเดรัจฉานก็ไม่ชอบมัน การรักษาศีลเนี่ยท่านบอก ข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ท่านบอก เริ่มจากข้อใดข้อหนึ่งก็ได้เอาเรื่องที่เราไม่ชอบ ที่อยากจะให้เกิดกับเราในเรื่องนั้นนั่นแหละเอามายึดมาถือไว้เป็นสัจจะ เป็นปณิธานที่ตั้งมั่นไว้กับตัวเองท่านบอก แล้วทุกอย่างมันจะตามกันมาเอง เพราะทำทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกันเหมือนโซ่ท่านบอกมันเหมือนโซ่ที่คล้องกันโซ่เส้นหนึ่งย่อมประกอบด้วยหลายข้อ ในหลายข้อนั้นเนี่ยปุ๊บเนี่ย เราจะดึงทางหัวทางท้ายมันก็ไปด้วยกันทั้งเส้นดึงทางกลางมันก็ไปทั้งเส้นน่ะนะทำมันเป็นอันเดียวกันเมื่อเริ่มต้นจากจุดใดจุดหนึ่งแล้ว มีสัจจะมีความตั้งใจในการปฏิบัติกับจุดใดจุดหนึ่งแล้วมันก็จะนำพาอันที่สองอันที่สามตามมาเรื่อยๆจนถึงสิ้นสุดของมันเนาะ ให้รักษาศีลศีลนี่ไม่ต้องไปลงทุนอย่างเลยท่านบอกมันมีอยู่ในจิตในใจทุกคน ศีลก็คือศิลาคือหินคือความหนักแน่น คือความปัสสัทธิคือความสงบ ที่มันจะทำให้เกิดความสงบขึ้นมาได้ อย่างการภาวนาเนี่ยก็ต้องมีศีลเหมือนกันนะ หนึ่งในความ หม่นหมองของจิตใจนะในการภาวนาจิตใจเกิดความขุ่นเคืองหม่นหมองร้อนรนก็เพราะว่าศีลในใจมันไม่มีความบริสุทธิ์ มันไม่มีความบริสุทธิ์พอปุ๊บเนี่ย มันก็ไม่สามารถเกิดความสงบได้เพราะว่าความฟุ้งซ่าน ความวิตกกังวลต่างๆความรุ่มร้อนในจิตในใจของตัวเองเนี่ย มาปิดมากั้น เป็นสิ่งที่มาปิดมากั้น ความสงบที่มันจะเกิดขึ้นได้ จิตผู้ที่จะเกิดความสงบขึ้นได้ก็ย่อมมีศีลเป็นทุน มีศีลเป็นฐานท่านก็บอก สีเลนะสุคติงยันติมันก็เป็นฐานแห่งความสุข ถ้ามันสงบแล้วมันความสุขมันตามมาเอง สีเลนะโภคสัมปทานเมื่อมีศีลแล้วก็มีทรัพย์คำว่าทรัพย์ตอนนี้คือทรัพย์ภายในก็คือบุญ บุญจากการรักษาศีลของเราเมื่อมีทรัพย์ภายในแล้วมันจะบันดาลทรัพย์ภายนอกออกมาเอง เป็นไปโดยธรรมดาเหมือนต้นไม้นะท่านบอก ต้นไม้ทั้งต้นเนี่ยรากมันอยู่ใต้ดินนะท่านบอกรากแก้วมันอยู่ใต้ดินศีลเป็นรากแก้วท่านบอก เมื่อมีต้นไม้ต้นนั้นเมื่อมีรากแก้วแล้วมันย่อมเจริญเติบโตขึ้นมาได้เมื่อมันมีรากย่อมเจริญเติบโตขึ้นมาได้ ถ้าไม่มีรากมันก็ไม่เจริญเติบโตขึ้นมาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าเรื่อง ทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายในที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องมีรากแก้วของมันก่อนเมื่อมีรากแก้วแล้วมันถึงจะเกิดมาเป็นมันลำต้นถึงจะอยู่ได้เมื่อลำต้นมันอยู่ได้มันก็แตกกิ่งก้านสาขาแตกใบแตกดอกแตกผลส่ง กันออกมา ถ้าเปรียบอริยทรัพย์เนี่ยท่านบอกก็เหมือนรากแก้วที่อยู่ใต้ดินก็คืออยู่ข้างใน ทรัพย์ภายในทรัพย์ภายนอกก็คือสิ่งที่มันแสดงขึ้นมาให้เราเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยอย่างความเป็นอยู่ของเรา มีบ้านมีช่องมี การมีงานมีทุกสิ่งทุกอย่างที่อำนวยความสะดวกให้กับตัวเองได้ เมื่อมีความสะดวกในตรงนี้แล้วปุ๊บเราก็ทำความสะดวกของเราคือทำความดีของเราให้เกิดขึ้น ทำอยู่ที่บ้านของเราก็ได้ทำอยู่ได้ทุกเวลาท่านบอกศีลนี่มันอยู่กับ ตัวเราทุกเวลาขอให้มีสติระลึกนึกถึงของมันปุ๊บเนี่ยมันก็อยู่กับเราบุญก็เกิดอยู่กับเราท่านบอกบุญจะเกิดขึ้นได้ ทุกอย่างต้องมาจากสติ บาปจะเกิดขึ้นได้ทุกอย่างก็มาจากการขาดสติ อันนี้ พูดถึงเล่าให้ฟังในธรรมที่เราได้อยู่ครูบาอาจารย์มาท่านได้ อบรมสั่งสอนพวกเราหรือว่า ชี้แจงแสดงให้กับ ญาติโยมที่ว่าเขามากราบมา สนทนาอะไรกับท่านเราก็ฟังมาแล้วก็จำมานำมาพิจารณาดูในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกเนี่ย ให้รักษาศีลท่านบอก เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมีศีลอยู่ในจิตในใจอยู่แล้วให้รักษาศีลให้อยู่ในจิตในใจท่านบอก แขนขาดขาขาดเนี่ย ยังรักษาศีลได้นะถ้ายังไม่ตายท่านบอก ถ้ารักษาศีลไม่ได้ต่อให้มีแขนมีขาครบสมบูรณ์ไม่ได้เป็นผู้พิการเนี่ยไม่มีศีลในใจความเป็นมนุษย์มันก็หลุดหายไปแล้วตั้งแต่ยังไม่ตายเลยท่านบอกเนี่ยให้รักษา ความดีความเป็นมนุษย์ของเราไว้เป็นอย่างน้อยเพราะว่าภพภูมิที่จะ ทำความดีให้เจริญงอกงามให้กับตัวเองขึ้นมาได้นั้น ก็คือจากภูมิมนุษย์นี้เท่านั้นเป็นหลัก เพราะมนุษย์เป็นไปได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นไปได้ทั้งเบื้องสูง เป็นไปได้ทั้งเบื้องล่าง มาจากการกระทำของมนุษย์เราเนี่ย ทำดีแล้วก็ได้ขึ้นไปอยู่ในที่ที่สูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆ ตามลำดับไปจนถึงพระนิพพาน ทำไม่ดีทำชั่วอะไรปุ๊บ มันก็ตกต่ำลงไปสู่อบายภูมิ ก็มีเปรตอสุรกายนรกสัตว์เดรัจฉานอะไรทุกอย่าง พระพุทธเจ้าท่านสอนมาเนี่ย มันมีอยู่แล้วโดยธรรมชาติของมันน่ะ ธรรมก็คือธรรมชาตินั่นแหละ มีอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ท่านมาเห็นสิ่งเหล่านี้ ท่านมาตรัสรู้ ท่านมารู้เห็นสิ่งเหล่านี้ ท่านถึงนำมาสอนสัตว์โลกทั้งหลาย ผู้ที่มีความตื่นรู้ก็ปฏิบัติตาม ก็เห็นผลตามกันเป็นลำดับลำดับ อย่างมีบุคคลตัวอย่างขึ้นมาให้พวกเราได้เห็นได้รู้ขึ้นมาอยู่แล้วเนี่ย บุคคลตัวอย่างแห่งความดี ผู้ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขา สุดท้ายมันก็กลับลงไปสู่ที่เดิมที่ต่ำ ที่เคยมาเคยเป็นเคยไป ให้รักษาศีลก็คือรักษาความเป็นมนุษย์ของเราไว้เนี่ย ให้ได้ดีที่สุด ศีลจะเกิดขึ้นได้ บุญจะเกิดขึ้นได้ทุกอย่าง เกิดขึ้นจากมีสติก่อน บาปจะเกิดขึ้นได้ในทุกประการ ก็เกิดจากการขาดสติก่อนเท่านั้น วันนี้เอาแค่นี้ ทีนี้ก็กล่าวคำ